อ่าเพื่อนเอามา
วันนี้พระอาจารย์จากบ้านไหนก็พระอาจารย์
นะ
อยู่บ้านไหนก็พระอาจารย์ของเรา
วัดบ้านหนองแคนตำบลสำโรง
อ่าบ้านน้องแคน
วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม
ครับเนี่ย
น้องแคนตำบลสำโรงครับ
ครับ เพื่อนได้จ้างสาวน้อยไปน้ำจ้างมาอยู่อำเภอ
เดชอุดม
เดชอุดม
คุณน่ะ เดชอุดมอุบลมันไหมครับ
เออ
อ่า
สองร้อยกิโล
สองร้อยกิโลไปจ้างสาวน้อยเวียนแพงเพื่อจะมาเล่นวันที่
สิบห้ามกรา
สิบห้ามกราคมหกเจ็ด ครับ สิบห้ามกราคมหกเจ็ดพ่อกันอยู่บ้าน
บ้านหนองแคน
บ้านหนองแคนตำบลสำโรง
อำเภออุทุมพรพิสัย
อำเภออุทุมพรเนี่ยครับเมื่อนี้เขาเรียนอยู่นะครับเขาเรียนอยู่อบตทุ่งชัยครับแล้วก็ท่านนี้ท่านรองนายกครับนี่
ครับผม
บ้านโคกจานจ้างไว้จ้างงานก่อนท่านรองนายก
จ้างมาหางานครับ
หางานด้วย
โคกจานโคกจาน
แม่บ้านโคกจานแม่
โอ้
อบตโคกจานแม่
เออ
ไปเล่นแล้ววันหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วมั้ยครั้งแรกไปเล่นแล้วเนาะ
เล่นแล้วเหลือสี่
เออเหลือสี่เอาคนก็ใช้ได้เลยมัน
ครับผม
คนหลายเลยครับเมื่อนั้น ขณะเป็นผลงานของปีที่แล้วนี่ปีนี้นะครับอุ้งอิงก็ยังมาแรงเหมือนเดิม
ครับผม เป็นวิดีโอ เป็นภาพนิ่งนะ
วันนี้พระอาจารย์มันก็เลยสิมีมันว่าของดีของหวงวัตถุมงคลนะครับซึ่งเป็น
หลวงปู่สวง ยังเขาจะเงินว่า ยังก่อนสาวหน่อยศรีสะเกษ
โอ้ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เออศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
นี่ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงต้องควบคู่ไปกับนี้ครับหลวงปู่สวงครับ ก็คือเจจิอาจารย์ดัง ครับ
ให้แข็งแรงให้ปลอดภัยแข็งแรงทุกคนทุกคน เอา ยับพยันมา รถพิจารขั้น
โอ้หลายอยู่ครับยี่สิบสามสิบคัน
เอาห้าสิบคัน ให้ปลอดภัย ให้แข็งแรง
แขนแขนไปขนาดมัน
อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรนี่ตอนไปจ้างไม่ได้เป็น
บ้า
แมน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนตอนไปจ้างว่าท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน ให้เรียกตั้งในชนะเลือกตั้ง
ยอดสุดดีใจน้ำเด้อพ่อผู้ใหญ่
ผู้สนับสนุน
ครับโอ้ สุดยอดสุดยอด ครับได้ของดีมากเดี๋ยวผมก็อยากครับผมจะไปไปรถเลย ไปพระเดี๋ยว เดี๋ยวไปไปหิ้งพระเลย เอานิมนต์เพิ่นขึ้นมาเลยหลวงพ่อมาให้หลวงพ่อมันมาเจ้าภาพเนี่ยเจ้าภาพหลวงพ่อกับนิมนต์เพิ่นไป หลวงปู่สวงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงไหม ต้องควบคู่กับหลวงปู่ดังทางด้านศรีสะเกษคือหลวงปู่สวงไหม เพิ่นมาศรีสะเกษเพชรบ้านแพงต้องควบคู่ ครับอันนี้เป็นทั้งรถ มาแจกลูกน้อง ได้มาได้ละเมีย อันนี้ก็หลวงปู่ทวด
ไป
โอ้ยพอดี อันนี้ เด้อหลวงปู่เด้อเชิญไว้นี่เด้อ มนต์นี้มนต์นี้มันปู่หลวงปู่สวง เกจิอาจารย์ดังจังหวัดศรีสะเกษ แม่นี่อยู่น้ำหลวงปู่ทวดนี่แหละ เมืองแย่งลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัย ครับ สิบห้ามกรานะครับว่ากัน
ห้ามกรา
ตำบลสำโรงบ้าน
บ้านน้องแค้น
บ้านน้องแค้นครับ เอฟซีสาวน้อย ตอนนี้ผมไปมาหลายทุกหมองเลย หลายสุหมองเลยครับพระอาจารย์ตอนนี้เมื่อคืนอยู่ครับเงินเที่ยว
แน่นเพียบเลยพระอาจารย์เบิ้งตลอด
โอ้คนแน่น แน่นแน่นทุกคืนทุกคืนบัดนี้ขอบ้าโคกจานเนาอุทุมพรพิสัยเมื่อใดครับ
ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด งานดอกจานบานครับผม
งานประจำปีครับ
ยี่สิบมกรา
ใจปั้มให้พระอาจารย์
ยี่สิบเอ็ดมกรา
ยี่สิบเอ็ดมกรา
สองห้าหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด
งานดอกจานบานยี่สิบในปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ครับผมมีสองคืน
สาวหน่อยเข้ามือใดก่อน
เพิ่นบอกว่า
ยี่สิบเอ็ดมกราครับ
ยี่สิบเอ็ดมกราบ้านไหนก่อน
สองห้าหกเจ็ด
ที่ที่ที่พ่อโจ
บ้านโคกจานเทศบาลโคกจานอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
งานดอกจานบาน
ครับผมงานประจำปีครับ
เขากับซื้อเลย
ครับผม
พระอาจารย์นะครับไปคุยกับบอโจนะครับยืนยันฟันธง ครับบอตรงมาตัวพี่น้องครับสิบห้ามกราครับบ้านน้องแก้นตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมครับบอโจฟันธงแน่นอนครับ
ใน มึงยิงอยู่ปะ
บอตรงมาตัวพี่น้องนะครับ
เทิงชานครับพระอาจารย์
ไป ไปเช็คเศร้าอยู่ครับอาจารย์ครับ
มีมีแนวฝากมันอยู่
ฝากไปน้ำพอคนก็ได้นี่
บรรยากาศสดครับพี่น้องครับ
ของฝากมากกว่าพญานาค ก็กับมากเลยครับ บอกพญานาค มักมืองานยังเอาเพราะว่าวัดองค์พระอาจารย์พญานาค
อืม
นะ
ครับไปหาบอโจตั้งแต่พุ่นละสมัยผู้ขายยังบ่ทันได้รับ
ตัวนี้ ตัวนี้ที่เอาให้ หมอนอิงอยู่นี่
เลือกตั้งเป็นตำแหน่ง
อยู่ข้างเทิง
เพิ่
ผู้ใหญ่
เบิดครับ
นน้ำกันเบิดแม่นอน
บ้านครับ
แม่นครับ
เออเดี๋ยวถามมัน
บอโจเพิ่นก็ แสดงความยินดีนำนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ผมสู้นะครับก็มาครับเบิ่งแง่ในส่วนนี้นะครับ ผมแต่ว่า จะทำหน้าที่ตรงนี้นะครับให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณตอนนี้นะครับบอโจกับ
ครูบาอาจารย์นะครับเจ้าภาพ
อาจารย์ก็มาคุยกัน
เพิ่น
ฟาดแม่งเต็มเวทีเลยพุ่นน่ะ
สด กับบรรยากาศ
เอา
พุ่นน่ะ
ด้าน
แม่งหลายมือนี่แม่งออกเลย
แม่ครับ
วัตถุมงคลที่
อันนี้งานอิหยังเพิ่นครับมื้อนี้
ของพระอาจารย์บอกเฮ้ยมือนี่
บ่งานมื้อนี้ไหม
มือนี่โบฮูคอนเซ็ปต์เพิ่นเลยท่านรองเนี่ย
พี่น้องชาวศรีสะเกษนับถือครับคือหลวงปู่สวงครับ มอบให้หนุ่มโจ
ครับบอโจครับ
อันฉลององค์
นะครับ
หลังเวทีครับที่
หลวงปู่ประชาชิง
ครับอบตทุ่งชัยนะครับ อบตทุ่งชัย นะครับความละครนะครับจากท่าน
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงไม่อุ้งยิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอินฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็วันสิบเอ็ดเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขาคุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่เก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายแล้วค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ